ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของนิราศภูเขาทอง ในส่วนของประวัติความเป็นมาและประวัติของผู้แต่งในส่วนของนิราศภูเขาทอง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเนื้อหากันนะคะ บทเรียนเรื่องนิราศภูเขาทองนะคะ ในภาพนี้จะเป็นภาพในช่วงที่สุนทรภู่นั้นออกเดินทางไปเพื่อนมัสการเจดีย์ภูเขาทองที่เมืองกรุงเก่าหรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบันนะคะ ในภาพจะเห็นว่ามีการมองเข้าไปที่พระบรมมหาราชวังในการแต่งกลอน ในเรื่องนี้ถ้าเราดูกันในส่วนนี้เราจะเห็นว่านิราศภูเขาทองเป็นนิราศเรื่องเอกของสุนทรภู่ที่เล่าถึงการเดินทางรอนแรมจากวัดราชบูรณะไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองที่เมืองกรุงเก่าเมื่อสมัยรัชกาลที่ 3 นิราศเรื่องนี้นับว่ามีความดีเด่นทั้งด้านถ้อยคำและสำนวนโวหาร สามารถถือเป็นแบบอย่างของการแต่งนิราศคำกรได้เป็นอย่างดี การศึกษานิราศเรื่องต่างๆของสุนทรภู่นับว่ามีประโยชน์เป็นอย่างมาก เนื่องจากสุนทรภู่มิได้บรรยายเฉพาะเรื่องราวการเดินทางหรือพรรณนาเรื่องความรักเพียงอย่างเดียว แต่สุนทรภู่ยังได้สอดแทรกข้อคิด ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต รวมทั้งเกร็ดความรู้และสภาพความเป็นอยู่ของผู้คนในช่วงต้นสมัยรัตนโกสินทร์ตลอดจนชีวประวัติของสุนทรภู่เองอีกด้วย ในตอนนี้จะเห็นได้ว่าสุนทรภู่แต่งนิราศภูเขาทองในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อราวปลายปีพุทธศักราช 2373 โดยเล่าถึงการเดินทางเพื่อไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองที่เมืองกรุงเก่าหรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน หลังจากที่จำพรรษาอยู่ที่วัดราชบูรณะวรวิหารหรือวัดเลียบ นิราศนั้นจัดเป็นงานประพันธ์ประเภทหนึ่งของไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เท่าที่ปรากฏหลักฐานในปัจจุบันนิราศเรื่องแรกของไทยนั้นได้แก่โคลงนิราศหริภุญชัย ซึ่งแต่งในสมัยกรุงศรีอยุธยา เนื้อหาของนิราศส่วนใหญ่มักจะเป็นการคร่ำครวญของกวี ซึ่งส่วนมากกวีนี้จะเป็นผู้ชาย ต่อสตรีอันเป็นที่รัก เนื่องจากที่จะต้องพลัดพรากจากนางมาไกล อย่างไรก็ตามนางในนิราศที่กวีพรรณนาว่าจากมานั้น อาจจะมีตัวตนจริงหรือไม่ก็ได้ แต่กวีส่วนใหญ่ถือว่านางผู้เป็นที่รักเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเอื้อให้กวีแต่งนิราศได้ไพเราะ แม้ในสมัยหลังกวีอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องการคร่ำครวญถึงนาง แต่เน้นที่การบันทึกระยะทางเหตุการณ์และอารมณ์ แต่ก็ยังคงมีบทครวญถึงนางแทรกอยู่ ดังเช่นที่สุนทรภู่แต่งนิราศภูเขาทองทั้งๆที่กำลังบวชอยู่ สุนทรภู่ก็ยังเห็นว่าการครวญถึงสตรีนั้นเป็นสิ่งจำเป็นในการแต่งนิราศ จึงกล่าวไว้ในกลอนตอนท้ายนิราศเรื่องนี้ด้วยนะคะ คราวนี้มาดูในส่วนของประวัติของสุนทรภู่กันบ้าง สุนทรภู่นั้นมีนามเดิมว่าภู่เกิดในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 ในวัยเด็กสุนทรภู่ได้อาศัยอยู่กับมารดา ซึ่งถวายตัวเป็นพระนมในพระองค์เจ้าหญิงจงกล พระธิดาในกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข และได้รับการศึกษาขั้นต้นที่วัดชีปะขาว ซึ่งปัจจุบันคือวัดศรีสุดาราม ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สุนทรภู่ได้เข้ารับราชการและได้แสดงความสามารถด้านการประพันธ์ จนเป็นที่พอพระราชหฤทัยจึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนสุนทรโวหาร แต่เมื่อสิ้นรัชกาลสุนทรภู่ได้ออกบวชเป็นเวลาร่วม 20 ปี ในระหว่างนี้สุนทรภู่ได้มีโอกาสเดินทางไปยังหัวเมืองต่างๆ และแต่งนิราศขึ้นหลายเรื่อง ซึ่งรวมถึงนิราศภูเขาทองด้วย เมื่อลาสิกขาบทแล้วสุนทรภู่ได้กลับเข้ารับราชการอีกครั้งในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นอาลักษณ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศเรศรังสรรค์ ในรัชกาลที่ 4 สุนทรภู่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหารเจ้ากรมอาลักษณ์ เป็นเจ้ากรมอารักษ์ฝ่ายพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งเป็นตำแหน่งราชการสุดท้ายก่อนถึงแก่กรรมในพ.ศ. 2398 รวมอายุได้ 70 ปี สุนทรภู่ได้รับการยกย่องว่าเป็นกวีที่มีความสามารถในการแต่งกลอน เนื่องจากกลอนที่สุนทรภู่แต่งนั้นมีลักษณะเฉพาะเป็นของตนเอง จึงได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง และถือว่าเป็นแบบอย่างที่มีผู้แต่งตามตลอดมา นอกจากนี้ผลงานอีกหลายเรื่องยังมีการนำไปแปลและดัดแปลงเป็นการ์ตูน ภาพยนตร์ เพลง และละคร ในปีพุทธศักราช 2529 ในโอกาสครบรอบ 20 ปีชาตกาล สุนทรภู่นั้นได้รับการยกย่องจากองค์กรการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ให้เป็นบุคคลที่มีผลงานดีเด่นของโลกด้านวรรณกรรม สำหรับผลงานของสุนทรภู่นั้นเท่าที่มีหลักฐานปรากฏในปัจจุบันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 23 เรื่องอันได้แก่ นิราศ 9 เรื่อง คือนิราศเมืองแกลง นิราศพระบาท นิราศภูเขาทอง นิราศวัดเจ้าฟ้า นิราศอิเหนา โคลงนิราศสุพรรณ รำพันพิลาป นิราศพระปฐม และนิราศเมืองเพชร นิทานมีจำนวน 5 เรื่อง นิราศ นิทานคำกร เรื่องโคบุตร พระอภัยมณี ลักษณะวงศ์ สิงหไกรภพ และกาพย์เรื่องพระชัยสุริยา บทเห่กล่อมมี 4 เรื่องด้วยกัน คือบทเห่เรื่องจับระบำ กากี พระอภัยมณี และโคบุตร บทเสภามี 2 เรื่องนะคะ ก็คือบทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพายงาม และบทเสภาพระราชพงศาวดาร วรรณกรรมคำสอน 2 เรื่องคือ สวัสดิรักษา และเพลงยาวถวายโอวาท บทละคร 1 เรื่องคืออภัยนุราชค่ะ คราวนี้มาดูในส่วนของลักษณะคำประพันธ์กันบ้างนะคะ นิราศภูเขาทองแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทกลอนนิราศซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับกลอนสุภาพแต่มีความแตกต่างกันตรงที่กลอนนิราศนั้นจะแต่งขึ้นต้นด้วยกลอนวรรครับและจะแต่งต่อไปอีกโดยไม่มีการจำกัดจำนวนบทแต่ต้องให้คำสุดท้ายซึ่งอยู่ในวรรคส่งจบลงด้วยคำว่าเอ่ยในส่วนนี้นะลูกมันจะต้องเป็นจบด้วยคำว่าเอ่ยนะคะ ปกติหนูจะแต่งกลอนสุภาพมันจะเป็นสดับรับรองแล้วก็ส่ง ถูกไหมคะสดับรับรองส่งแต่กลอนนิราศจะขึ้นที่วรรครับก็คือวรรคนี้ ตัวอย่างของเขาคือเดือน11เสร็จธุระพระพันวษารับกฐินพินโยโมทนาชุลีลาลงเรือ เหลืออะไรแล้วก็ไปเรื่อยๆไม่มีการจำกัดจำนวนบทแต่สุดท้ายต้องจบด้วยคำว่า จึงร่ำไรเรื่องร้างเล่นบ้างเอ่ยต้องจบด้วยคำว่าเอ่ยนะคะ คราวนี้ดูส่วนอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของเรื่องย่อเขาจะมีการบอกว่าสุนทรภู่นั้นได้กล่าวได้ออกเดินทางผ่านทางเส้นทางไหนบ้าง โดยเริ่มต้นออกจากวัดราชบูรณะและการเดินทางโดยเรือพร้อมกับนายหนูพัดซึ่งเป็นบุตรชายล่องไปตามลำน้ำเจ้าพระยาผ่านพระบรมมหาราชวังจนมาถึงวัดประคลปักผ่านลงเหล้า บางจากบางพลูบางพลัด บางโพบ้านยวนวัดเขมาตลาดแก้วตลาดขวัญ บางธรณี เกาะเกร็ดบางพูดบ้านใหม่บางเดื่อบางหลวงเชิงรากสามโคกบ้านงิ้ว เกาะใหญ่ราชคามจนถึงกรุงเก่าเมื่อเวลาเย็นโดยมีการจอดเรือพักที่ท่าน้ำวัด หน้าพระเมรุครั้นรุ่งเช้าจึงไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองส่วนขากลับนั้นสุนทรภู่กล่าวแต่เพียงว่าเมื่อถึงกรุงเทพได้จอดเทียบเรือที่ท่าน้ำวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเพียงเท่านั้นนะคะ ค่ะจบกันไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของนิราศภูเขาทองในส่วนของประวัติความเป็นมาประวัติผู้แต่งแล้วก็ลักษณะคำประพันธ์เดี๋ยวบทถัดไปที่เราจะเรียนกันจะเป็นเรื่องของการถอดคำประพันธ์ของนิราศภูเขาทองกันนะคะเดี๋ยวอาทิตย์คาบหน้าเรามาเจอกันในส่วนของ การถอดคำประพันธ์นิราศภูเขาทองกันค่ะ